สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอธิบายให้เห็นเลยนะครับ คือเอาข้าวตัวอย่างมาให้เห็นแล้วนะครับเนี่ยตามภาพเลยนะครับว่า ลักษณะไหนควรฉีดอะไรยังไงนะครับ แล้วลักษณะไหนที่ควรระมัดระวังเรื่องหนอนกอหนอนม้วนใบนะครับอ่ะเรามาดูระยะแรกก่อนนะครับ อันนี้พูดถึงระยะข้าวแตกกอนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า ระยะเนี้ย เราก็ให้ฉีดพวกหนอนกอก่อนเลยนะครับ ไม่ว่า จะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ระยะเนี้ยให้เราฉีดหนอนกอไว้นะครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ย เพราะว่าระยะเนี้ย เดี๋ยวหนอนกอจะเข้ามาทำลายปุ๊บทำให้ใบแรกใบสุดท้ายของเขาใบเนี้ยนะครับ จะเหี่ยวนะครับ ก็คือใบเขาก็จะม้วนเป็นหลอดอย่างเงี้ยครับม้วนเป็นหลอดแล้วก็ ขาวเน่าไปนะครับ ทำให้เราต้องฉีดกันไว้ อ่าระยะนี้ถ้าเราฉีดกันไว้แล้วเราก็ปลอดภัยนะครับ เราก็ดูแลปกติ อ่ามาดูอีกระยะหนึ่งนะครับ ที่ระยะก่อนกัดหางปลาทูนะครับ ก็พูดง่ายๆใบธงสุดท้ายจะออกนะครับ นี่ก่อนใบธงจะออกนะครับ ใบนี้ก็ จะมีรวงอ่อนอยู่ข้างในเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าเมื่อพวกท่านไม่ฉีด หนอนกอระยะนี้นะครับ ปัญหาที่พวกท่านจะเกิดคือ ระยะออกรวงมา รวงจะขาวอย่างแน่นอนนะครับ ระยะนี้ไม่ว่าพวกท่านจะดูแลแค่ไหนถ้าพวกท่านไม่ไม่ฉีดยาหนอนกอในระยะต้นกลมอย่างนี้ พวกท่านจะรวงขาวอย่างแน่นอนนะครับ ให้พวกท่าน ฉีดป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปีหรือข้าวเตี้ยต้องป้องกันนะครับ ระยะต้นกลมเขาเรียกระยะกลมนะครับ ก็คือดูสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าใบสุดท้ายของเขาเนี่ย ก็คือใบธงเขาเนี่ยนะครับ จะเริ่มปิ่มๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ ข้อแบบนี้ครับเนี่ย และเสร็จแล้วเดี๋ยวใบธงเขาก็จะยืดออกมานะครับ เป็นท้อง อ่า มาดู เนี่ยครับระยะเนี้ยต้องยังไงพวกท่านก็ต้องฉีดนะครับ แล้วรวงพวกท่านก็จะออกมาไม่มีรวงขาวเลยนะครับ ถ้าระยะนี้ป้องกันดีนะครับอ่าเรามาดูระยะต่อไปนะครับ อ่าเรามาดูระยะนี้ครับ จากจากรูปเมื่อกี้นี้ ระยะนี้ก็ จะออกมาแล้วนะเห็นไหมครับ ท้องเขาก็จะออกมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ ท้องเขาก็จะป่องแล้วนะครับ นี่ แต่ก็ยังป่องไม่สุดนะครับ อันนี้ยังเป็นแค่รวงอ่อนอยู่นะครับ อ่าข้าวลักษณะแบบนี้ เขาก็จะดูดอาหารเข้ามาเลี้ยงรวงอ่อนในในในหางปลาทูอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงเลี้ยงท้องอยู่นะครับ เลี้ยงท้องไปเรื่อยๆ โดยที่ถ้าเราระยะเมื่อกี้เราไม่ฉีดยาหนอนนะครับหนอนมันก็จะเริ่มฟักตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วมันก็จะมาฝังตัวอยู่แถวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปในลำต้นแล้วมันก็เข้าไปสิงสถิตอยู่ตรงช่วงแล้วระหว่างน้ำนะครับ บนเหนือน้ำหน่อย เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วรากดูดอาหารเข้าไปปุ๊บ มันก็ไปติดไอ้หนอนตัวเนี้ยครับ มันดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ทำให้ไอ้รวงตรงเนี้ยมัน ไม่ได้สารอาหาร อ่า ไม่ได้สารอาหารเกิดอะไรครับ อ่าระยะนี้เกิดอะไร มันก็ ออกรวงมาในแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตอนเขาออกรวงประมาณนี้เห็นไหม อ่า เห็นออกรวงมาประมาณนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นรวงสีขาวครับที่เราเห็นกันแล้วเราก็ถามบอกว่า ฉีดยาตอนนี้ทันไหมผมบอกเลยว่าไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้แล้ว ไม่ทัน เพราะพวกท่านก็จะเสียยาเปล่านะครับ ระยะนี้ ระยะนี้พวกท่านต้องทำใจแล้วครับ เป็นรวงขาวมากน้อยแค่ไหนพวกท่านก็ปล่อยไว้ แต่ให้พวกท่านมาฉีดระยะนี้ครับสองระยะนี้ให้พวกท่านกันหนอนไว้นะครับ จะอยู่ไม่อยู่ก็ แล้วแต่ยานะครับ ว่าจะเลือกยาอะไรผมก็ทำคลิปทำอะไรไว้หมดแล้วครับ อันนี้มาอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือระยะเนี้ย ระยะต้นกลมเนี่ยเห็นไหมครับ พวกท่านก็ต้องฉีดกันไว้ก่อนเลยครับ ระยะนี้ก่อนที่เขาจะมากัดหางปลาทูในระยะนี้นะครับ ต้องฉีดก่อนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อ่า หลังจากเราฉีด กันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าระยะนี้ ระยะนี้ เราก็ ออกรวงมาปกติแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา ระมัดระวังเรื่องเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ระยะนี้แหละครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยระยะเนี้ยครับ ถ้าไม่ ฉีด เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลกับหนอนม้วนใบ หนอนม้วนใบมันมาวางไข่ใบนี้มันก็จะกินครับเขาเรียกใบธงหรือใบเลี้ยงเลี้ยงรวงครับ ใบนี้สำคัญกว่าไอใบพวกนี้นะครับเนี่ยไอใบพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ สำคัญอยู่แค่ใบธงอันนี้นะครับ นี่เนี่ยใบธงแค่สองใบนี้ครับสำคัญที่สุด ฉะนั้นเราต้องฉีดยาหนอน ม้วนใบไว้นะครับสองใบเนี้ย ยาหนอนม้วนใบนะครับ แต่หนอนกอไม่เป็นแล้วครับ ระยะนี้ไม่ต้องเก่งไม่ต้องใช้ยาเก่งหนอนกอแล้วครับ แต่ใช้แค่หนอนม้วนใบ กับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็ทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เข้าไปดูเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลใช้ยาอะไร นะครับก็ช่วงนี้ก็ มาถึงระยะนี้นะครับ ถ้าเราฉีดยาหนอนกอ กับหนอนม้วนใบไปแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ มาถึงข้าวระยะนี้ รวงก็ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ออกมาขาวแล้ว เนี่ยใบพวกนี้ไม่ไม่มีความจำเป็นอะไรแล้วนะครับ น้อยเนี่ยใบพวกนี้ครับ เราจำเป็นอยู่แค่สองใบนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าใบธงหลักนะครับ เนี่ย ก็คือ ถ้าพวกท่านฉีดหนอนม้วนใบกับหนอนกอไปแล้ว ในระยะ ที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกก็คือมาถึงระยะนี้นะครับ เขาเรียกระยะ หนอนม้วนใบอย่างเดียวแล้วครับ กับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล ถ้าพวกท่านไม่ฉีดในสองระยะเนี่ยเดี๋ยวหนอนม้วนใบเขาก็จะมาม้วนใบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กินจนใบขาวทำให้ข้าวสังเคราะห์แสงจากใบเนี่ยไม่ได้ทำให้รวงเป็นรีบเยอะครับ กับสอง มีเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล มาเจาะดูดน้ำเลี้ยงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเขาก็จะมาเกาะตามลำต้นเนี่ยเต็มนะครับ แล้วดูดน้ำเลี้ยง ทำให้รวงพวกอันนี้ครับ ลีบขาวใบเหี่ยวเฉานะครับ มันจะมีอาการแต่อันนี้ผมเอาพวกอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็ จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพก็ยังไม่ยังไม่เกิดให้เห็นไงครับ ก็เลยจะอธิบายตามภาพนี้เอา ก็ให้เน้นหนอนม้วนใบกับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลให้มากที่สุดนะครับ ในระยะนี้ อ่า ถ้าชอบคลิปผม ก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาพูดเกี่ยวกับฮอร์โมนฉีดข้าวระยะไหนบ้างก่อนออกรวงนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ